ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนกับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง <coughs> พี่น้องครับ เมื่อวานนี้ผลลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะออกเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเลยนะครับ พ่อใจดีรุดพี่น้องนะครับ6กับ7ตัดเอา6ตัวเดียวพี่น้องก็บ่เป็นหยังนะครับได้บอกในคลิปอยู่มัน6กับ7พี่น้อง นะครับเข้าไปย้อนเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แต่ตัดล่องตัดเบิ่งเอาตัวเดียวพี่น้องเพราะว่า7เนี่ยมันเป็นการเดินทางที่ยากและก็ล่าช้าพี่น้อง เลยเอาตัว6มาเป็นตัวเดินทางแทนพี่น้อง เอาไปเอามา7ผัดดันมาพี่น้องนะครับก็บ่เป็นหยังพี่น้อง แนวทางมีเขามีหลุดบ่เสียใจพี่น้องนะครับ วันนี้พ่อใจดีบ่ประมาทพี่น้องก็ลองเบิ่งซื่อๆดอกพี่น้องสูตรใหม่ก็ลองเบิ่งซื่อๆดอกแต่ก็เลยสิ เอามาพิจารณาให้2ตัวคือเก่าสำหรับแนวทางเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นะครับพี่น้อง แนวทางเลขวิ่งนะครับของ7สำนัก7อาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ นะครับพ่อใจดีให้เหมือนเดิม เงินเมื่อกี้ประมาทขอโทษขออภัย พี่น้องนะครับมาใส่วันที่กันครับพี่น้องวันที่ 11เนาะ วันศุกร์ที่11นะครับเนาะ ที่11 เมษายน ครับ68นะครับ ลาวพัฒนาพี่น้อง พ่อใจดีเด้อ สูงไม่ไปต่อพี่น้องสูงไม่ไปต่อยาท่อเด็ดขาด พึ่งหลุดเด้อ พ่อใจดี ลาวพัฒนา จะเฝ้าไปใส่พี่น้องนะครับเลขรัฐบาลไทยยังรออยู่มีทีเด็ดเลยพี่น้องเด้อ นะครับ ลาวพัฒนา นะครับ วิ่งบนล่างพี่น้องนะครับเนาะวิ่งบนล่างเดี๋ยวพ่อใจดีจัดให้เลย2ตัวเหมือนเดิม วิ่ง บน ล่าง วิ่งบนล่างพี่น้อง นะครับเอาไม่ดู6ตัวนี้6กับ8พี่น้องเอาไม่สู่ไม่ดู จะมาหรือไม่มานะครับ ถ้าบ่มา ถ้า6บ่มาแสดงว่าบ่มีพี่น้องนะครับ ลองเบิ่งพี่น้องลองตัวใหม่ ลองใหม่ลองใหม่ นะครับลองใหม่เบิ่งมันจะเป็นยังไงพี่น้องนะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวพอจะดีลองใหม่ นะครับงวดที่ผ่านมาก็รุดโอ้เสียหายพี่น้องมาก6หลายนะครับตัด6ตัวเดียวนะครับ6กับ7 2ตัว นะครับก็เลยตัดเอา6พี่น้อง7มันเป็นแนวทางที่เดินมายาก นะครับ ก็บ่เป็นหยังอย่าเสียใจพี่น้องอย่าเสียใจมาตามต่อกันนะครับ ชุดที่พ่อใจดีจับให้พี่น้องเป็น2ชุดคือเก่า นะครับไม่ประมาทพี่น้องนะครับ บ่ประมาทพี่น้องนะครับเนาะ จับให้พี่ให้น้องคือเก่าพี่น้องนะครับ อันนั้นมันเป็นล่องเบิงล่องเบิงซื่อๆพี่น้องล่องเบิงนะครับ สีคือก็เลยล่องเบิง มาเบิงจับคู่พี่น้อง จับคู่ ชุดที่หนึ่งนะครับ ชุดที่หนึ่งเด้อ6 0 6 1 6 2 6 3นี่คือแนวทางของพ่อใจดีวัดใจ พี่น้องวัดใจใหม่ เป็นหยังสีบ่มากเป็นหยังสีบ่ยัง นะครับสูตรเก่งสูตรดีปานนี้บ่มากไกหู้ไป นะครับ มันเป็นธรรมดาพี่น้องแต่มาพลาดซื่อๆพี่น้องนะครับแต่มาพลาดก็บ่เป็นหยัง คนเฮามีสิทธิ์ได้ทุกอย่าง นะครับ ชุดที่สองพี่น้อง นะครับชุดที่สองเด้อ 80 81 82 83 นะครับพี่น้อง ครับนี่คือแนวทางพี่น้องนะครับนี่คือแนวทาง ลาวพัฒนาพ่อใจดีนะครับจับคู่ให้พี่น้องเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยอยู่กับพี่กับน้องเท่านั้นพี่น้องที่สิพิจารณา นะครับ พิจารณาเอานะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อ นะครับแนวทาง มีเขามีหลุดเป็นธรรมดาพี่น้องนะครับ อยู่กับพี่กับน้องเท่านั้นที่เป็นผู้ตัดสินใจ นะครับ อยู่กับพี่กับน้องเท่านั้นจะเป็นคนตัดสินใจ นะครับ พี่น้องครับวันที่ 11 เมษายน 2568 ลาวพัฒนาพ่อใจดีนะครับวิ่งบนล่าง 6 กับ 8 พี่น้อง จับคู่ให้ 60 61 62 63 พี่น้อง 80 81 82 83 พี่น้องแคปหน้าจอพ่อใจดีไว้พี่น้องเข้าหรือหลุด วันที่ 11 2 ทุ่มครึ่งรู้ผลกันแน่นอนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องด้วย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ